สิงเอ้ย
นอนเฮือนนอนชานบ่ได้มันเป็นในใดเกาะคือเห็นเมื่อกี้เราถามว่านอนบ่ได้มันเป็นได้นอนอยู่เฮือนน่ะ
ออกฮ้อนบ่
มันออกฮ้อนออกร้นเลย
เออ
มันช่วงนั้นอากาศมันร้อนบ่
เมื่ออากาศมันฮ้อนบ่บ่สิง
เป็นน้ำข่อยเอาผักกังออกไปจักกัน
เหลื่อมตาบ่
มันเหลื่อมตาดิ
จะเป็นน้ำข่อยเอาผักกังออกไปจักจะร้อนบ่
สาเหตุที่บ่นอนเฮือนนี่แม่นมันออกฮ้อนออกร้น สั่นๆเลย
มื้อนี้แหละ
มื้อนี้แหละมันสิเย็นนะ
เย็นมื้อนี้
บ่ เด้อข่อยสิตามใจเจ้าซะพี่น้องเอ้ยเนาะเอาที่ทางบ่สิ่งเพิ่นสบายใจเนาะ
เออ
ถ้าว่าได้เฮ็ดวิธีอหย่างแล้วสินะอยู่โรงเรียนธรรมชาตินะ ถ้าว่าเจ้าอยากขับ
เด้บาทนี่
มาแล้วมาแล้วบาด
แล้วพี่น้อง
มาเนาะ
โอ้ย
มาบัดเนาะ
สบายดีบ่สิ
ข่อยกินนี่ฮือๆว่ะ
สบายดีสบายดี
สบายดี
ไม่ใช่น่ะ
โอ้ยมาแต่หลอดซับกิโล
ครับกิโลเพราะว่าปันทับวายแท้
ได้อยู่บ่
ได้จักโตน่ะ
ใช่ไปส่งเขาเด้อ
ส่งแล้ว
ส่งให้น่ะ
แม่นบ่คือบ่มีขี้เนาะแกฮะ
กระตุกไม้บ่ตัวนี้กระตุกไม้บ่
ลงมาเบิ่ง
ใหม่เด้อ
เออ
เอาของบำรุงให้เพิ่นก่อน
อืม
พี่น้องเอ้ยเนาะเอานั่ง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 
เอานั่งร่วมกันก่อนเนาะมื้อนี้
ลองลูกก่อนได้บ่สิงเอ้ย
แน่นอนดีเนาะวิธีกินร้อยจ้ะ
เอา
เอาเฮ็ดเพิ่นบัดนี้
เพิ่นนั่งซะก่อนเนาะ
มาแล้วมาแล้วเนาะ ใส่เนาะ
เข้าพี่น้องเนาะ
นะวันนี้ก็ถือว่าเนี่ยเนาะอยู่ข้างทางพี่น้องเอ้ยนั่งรอทางเบาสิงพี่น้องเนาะมาแล้วบัดที่นี่เนาะ เอา ทักทายสบายดีพี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเนาะรอหาฮอบที่ฮอบแดนพี่น้องเอ้ยย่างมานี่เออเราว่าเนาะ มาแล้วบัดที่นี่เนาะหาพบเจอกันคือเก่าพี่น้องเนาะพอดีว่ามีเวียกกับทางบ่อสิงเพิ่นแหละเนาะเลยพากันนั่งโอ้ลมกันอยู่นี่ก่อนเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยทำไทยน้ำกันเนาะ
ก็ได้ถือแท้
ไป
ได้
เด็กตัวจิรอนะ
โอ้สิ ขึ้นขากิโลได้เท่าไหร่
เออจริงเด้อ
เอาติดระเบิดให้เพิ่น
เอาเอา
เอา
เอา เฮ้ยนะเออ
นี่นึงอ่ะ ได้50โตจิโลน่ะ
รอบแรกได้50รอบที่สองอีก50
พอดี100
ได้100
งาน
เออได้จักพันแล้วบัดนี้ได้จักพัน
เอาให้เขาเจ้ากินอยู่ในงาน
เออให้เพิ่นกินซื่อ
งานเพิ่นสั่ง
ใจดีแท้นี่ ให้เขาเจ้ากินเลย
บ่ได้ขายติ
เบื่อขาย
บ่ได้ขาย
ว่าเราล้างขวดมันแล้วแจ็คบ่ไปส่งได้ไปล้างขวดไหมบ่
กระตุกตัวใหม่ได้เรา
วานนี่นะจากโตวานนี่
ว่าใน40 ปลายโต
40 ปลาย
ไปส่งให้ไผน่ะบ่สิ
อยู่ในโรงงานใหญ่นี่
เอางานใหญ่อีกล่ะ
มีแต่ไปส่งฉันเนาะบ่สิงเนาะคันได้เนาะ
ว่าได้ขายง่ายที่สุดนะว่าได้กันเนาะ
เพิ่นสั่งด้วยเพิ่นบอก
มันสร้างเพิ่นบอกเนาะ มันข่อยคิดว่าสิบ่พ้อเจ้าพุ่นแล้วบ่เด้ พากันฮวนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> พ่อว่าสิอยู่บ่ดอมื้อนี้ว่า มารถบ่เห็น ไปทางใดเด้บาดนี้ว่า พอดีมากะพากันมา จุดที่ว่าเราเคยมาพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
มาแล้วก็พอดีเพิ่น ย่างมาเองเลยพี่น้องเห็นแล้วก็มาเนาะบัดไรคันว่าจุดที่เราอยู่
แม่น
<laughs> พากันจอดรถจอดหยังไว้สิเต็ม
เจ้าเห็นรถซุมข่อยบ่ว่าจริง
บ่ตีเข้าไปนั่นซื้อ
ฮะ
ไปถ่ายเจ็บท้อง
เห็นบ่ซุมข่อยอยู่ในนี่นะ
เห็นแต่แนมมาแต่พู้น
แนมมาแต่โรงงานพู้
เอามาพอดี
โอ้
เนี่ยโอ้ย่างมาแต่พู้นเลย
นี่ยินบ่เสียงบีบแตรรถซะ
บ่ได้ยินเลย
เนี่ยไม่ได้ทงนะบ่สิ มันหนักบ่เฮ้ย
โอ้ย วิทยุ
วิทยุ
อ๋อ มักม่วน
ฟังเพลงมาแล้ว
คุณจิรอพร้อมพอดนำ
มักม่วนได้เรากันพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ว่าตี้ไปเปิดอันเพลงแล้วก็เต้นไปนำผู้เดียว
อาบน้ำอาบในเด้อ อาบน้ำแต่งตัวหล่อๆ เลยบัดนี้ได้
ช่วยเพิ่นมาได้เนาะ
สิไปนิมนต์ครูบาเพิ่นมาได้บัดนี้ได้บ่สิงเอ้ย มาเฮ็ดพิธีอยู่เฮือนเจ้าหั่นแหล้ว ตอนแรกกะคันบ่เห็นบ่สิงกะ ห่วย หาทางเฮากะเห็นบ่ได้เอาได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่ได้คือเก่า เพราะว่าเครื่องของคือมื้อนี้กะทางบ่สิง บ่าวอัน บ่แอแล้วก็เตรียมมาหมดเลยเนาะ
ทางครูบาก็นิมนต์ไปแหละ
ก็นิมนต์ไปแหละ
บ่เห็นบ่สิงนี่ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดกับผู้ใดแล้วบาดนี้
ยากแล้วเนาะ
ยากแล้วเจ้าของเฮือนพันผู้นี้เนาะ
มีแต่ผู้ใดไปรอถ่าอยู่เฮือนอยู่ซาน ให้เพิ่นนิมนต์เพิ่นมาเฮ็ดพิธีให้แล้วก็เดี๋ยวแล้วเฮาก็ไปส่งเพิ่นเนาะ
แม่น
แม่น
ไปฮับเพิ่นบ่ เฮาต้องไปฮับเพิ่น มีรถเพิ่นบ่ หรือว่าเฮาต้องไปฮับเอา
ไปฮับเพิ่นนี่แหละ มีแต่ว่าให้บ่สิงเมืออาบน้ำอาบน้ำอยู่เฮือนเนาะ
อาบน้ำถ่าอยู่เฮือนเด้อ
แต่งตัวหล่อๆ นี่
อยู่ได้อยู่ บ่แม่นว่านั้นได้เนาะ
แม่นแหละ
แม่นว่าบ่อยู่ได้บ่เนาะ
ต้องอยู่แหละ คันบ่อยู่บ่ได้เด้
คักแน่เด้อบ่สิงเอ้ยเนาะ ชุมข่อยมาหาบ่สิง บ่สิงอีกชั่วโมงอีกแล้วชุมข่อย
ว่าครูบาเพิ่นสิมาเนาะ
โดย
ก็นิมนต์เพิ่นมาแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
มีแต่ติดตามเบิ่งบัดนี้
เว้าง่ายๆ ก็เฮ็ดให้มันสุดเนาะ บ่แซ่นเนาะ
นี่แม่นแล้ว ตอนนี้ก็เวลาก็เที่ยงแล้วเด้พี่น้องเนาะ
แม่น
เนาะ
เที่ยงครึ่ง
จังได๋ก็ฮอดได้เนาะ
เที่ยงครึ่ง
พอดีได้นี่เนาะ
บ่ายพอดีเลย
เพื่อ
บ่ายๆ ก็พอดี
เจ้าก็ไปกลับมา
บ่าวสิงห์ถือน้ำมนต์จะเดิดจะเดินอีก ไปตำฉินตำอินนะมื้อนี้
เล่นยามเนาะโอ้สิงแม่เนาะ พบอึกทึกแม่นบ่ <laughs>
จานในเฮือนเราก็ยังมีอยู่ที่น้องบ่สิงเนาะมีเลยเนาะ ต้องให้บ่สิงไปล้างจานไว้นั่น สี่จานเพราะนั่น
จาน
จานถ้วยบ่วงหั่นแหละ
มีอยู่
แบบว่าเฮาสิเอาแต่งขันห้าให้เพิ่นน่ะนะ
มีจานมีอยู่ เพราะว่าเฮาตอนนั้นข้อยบ่ได้เก็บเมือหยังดอก เก็บ จะไปล้างไว้ แล้วก็ถมล้างไว้
คือเจ้าอันเข้าไปนิมนต์เพิ่นกับซุมบ่าวสาลีได้บ่ หรือว่าให้ข้อยเข้าไป
โอ้ย ไปนำกันแน่เนาะ ข้อยบ่ได้ฮู้ของเพิ่นอยู่ใด
จักอยู่ไสเนาะ
เอาบ่าวสิงไปนำแล้วเนาะ เฮ็ดได้บ่าวสิงนี่
มีแต่ไปส่ง บ่าวเบียดกับบ่าวสาลีนี่อยู่ดีท้า
อยู่เฮือนท่าก็ได้ แม่นแล้ว เอาบ่าวสิงไปอยู่หั่น
นี่ข้อยเอารถจักรไป เจ้าก็ไป
เจ้าก็ไปนำข้อย
แม่นๆ
ขี่รถจักรเจ้าไป
แม่นแม่น
ว่า
บ่าวสิงแน่เราย่าง โอ้ เจ้าต้องให้บ่าวสิงย่างก่อน เจ้าขี่รถตามหลัง
<laughs> ขี่รถนำกันแน่เนาะ บ่าวสิงเนาะ ลากสาวบ่เนาะ บ่ขี่บ่
บ่ขี่
ย้านบ่
ย่างเอา
โอ้ย
มื้อสำคัญใดมื้อนี้น่ะ ผิดพลาดบ่ได้ ได้มื้ออย่างอื่นผิดพลาดได้อยู่
บ่ ย่างเอา มันจังง่าย
ย่างเอา
ขี่รถนะ จังคักมันจังไว
โอ้
อยากขี่รถอีก
อัดสามนะ รถบ่แอ่นอยู่ บ่ต้องย้านดอก
ตีนแตกอย่ามันเนาะ
ตีนแตกอย่ามัน เหมือนรถข่อย
แล้วบ่หนีไปทางไหนดอก
เราบ่หนีดอก เว้าหยอกเว้าหัวอะไรนี่
หัวกัน
คือแนวเราหนี เราหนี เราฮอดบ่เข้ามาพุ้น
โอ้ย ก็เห็นแล้วเห็นเฮา เราบ่ยัง บ่มาใกล้เจ้า
แม่นแหละ ได้ยินเสียงรถนะ เขาว่านี่มีส่วนหลายแกรถกันมันสำคัญได้นี่
นี่ว่าเสียงแกรถ ปิ๊กปิ๊กปิ๊ก
บ่ ย่างออกมาจากโรงงานใหญ่ ย่างออกมาประตูใหญ่
ย่างมา
แนมเลยเห็นเลย
แนมมาเบิ่งว่ามันรถผู้ใดนะ
เออ รถบ่เสียนเนาะ
เจ้าต้องว่ารถบ่แซนโลดเนาะ
ว่ารถผู้ใดเลยย่างขึ้นมานะ
ย่างคือบ่ย่างตามทาง คือย่างโค้งเข้าป่าพุ้น
โอ้ เจ็บท้อง
เจ็บท้อง
เจ็บท้อง ย่างโค้งเข้าป่าแล้วออกมานี่
เข้าไปวางแก๊สอวกาศก่อนเนาะ เออ
กินข้าวกินน้ำนะบ่มื้อนี้
ยังเลย
ยัง
ไกลแต่เช้าๆ พุ้น
มื้อใดก็ยังบ่ได้กินข้าว โอ้
เป็นได้อยู่คือบ่กินข้าว
เจ้ากินหยังแต่ละมื้อแต่ละวัน
กินกาแฟแล้วก็แล้วเลย
กินกาแฟแล้วก็แล้ว
มันง่ายแท้
โอ้ย อัศจรรย์แท้เจ้านี่
จังซี่บ่อยากให้เฮ็ดนา
บ่เปลืองข้าวดอก โอ้เนาะ เดี๋ยวเราว่าข้าวหน้าก็บ่กินเนาะ
บ่เจ็บท้องบ่ซะ
บ่เจ็บท้อง
กินกาแฟก็แล้ว
กินกาแฟแล้วก็แล้ว
โอ้ แต่กี้เราจึงกินข้าวมื้อเดียวเนาะ
แม่นแม่น
กินข้าวคาบเดียวแล้วเลย
อืม ເນາະ ເຂົ້າຄາບດຽວມັນແລ້ວເລີຍ. ອ້າວ ລາວກິນຫຼາຍເທື່ອບໍ່ໄດ້ວ່າຊັ້ນ.
ມັນອີ່ມບໍ່ ບ່າວສິງກິນຫຼາຍເທື່ອນະ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ?
ກິນແລ້ວມັນແໜ້ນນະ.
ກິນຫຼາຍເທື່ອແລ້ວມັນແໜ້ນ.
ກໍເລີຍບໍ່ກິນເນາະ. ເປັນຫຍັງພີ່ດູ?
ກິນແລ້ວມັນແໜ້ນເດ້ ກໍເລີຍແບບກິນເຂົ້າໜ້ອຍ.
ເປັນໄປໄດ້ເນາະ ກິນເຂົ້າກໍໄດ້ບາດ.
<laughs> ບັດນີ້ຍັງຊິໄປຂຸດຈິລໍອີກບໍ່? ຄັນວ່າບໍ່ມີວຽກນຳນີ້.
ກໍບໍ່ໄປແລ້ວນີ້.
ບໍ່ໄປແລ້ວບັດນີ້ເນາະ. ມື້ອື່ນໄປຄືເກົ່າ.
ມື້ອື່ນນີ້ກໍເຂົ້າໂຮງງານຄືເກົ່າພຸ້ນລະ.
ເອົາໄປປັ່ນວຽກເນາະ.
ມີຫຍັງຢູ່ໂຮງງານນະ ຄືມັກໄປແທ້?
ບໍ່ ຄວາຍມັນຫຼາຍເດ້ນະ.
ຄວາຍມັນຫຼາຍ.
ຄວາຍມັນຫຼາຍ.
ຄົນເຂົ້າບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ເນາະ.
ບໍ່ມີຄົນເຂົ້າເນາະ.
ຄວາຍຫຼາຍຢູ່ນຳໂຮງງານນະ.
ຫຼາຍເລີຍ.
ຄວາຍມັນຫຼາຍແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນຄວາມລາວແລ້ວ ຢູ່ໂຮງງານບໍ່ມີໃຜເຂົ້າຂຸດດອກ.
ບໍ່ມີຄົນອື່ນເຂົ້າເນາະ.
ແມ່ນ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ບໍ່ ເຈົ້າເຂົ້າໄປຂຸດເດີ່ນເພິ່ນ?
ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ເລີຍ.
ເຈົ້າຖິ່ນ.
ເຫັນເພິ່ນເຫັນຂຸດເພິ່ນແຮ່ງດີໃຈເນາະ. <laughs> ມັນຈັ່ງບໍ່ຂວັດຫຍ້າເພິ່ນ. <laughs> ຂຸດຈິລໍ ຂຸດໃຫ້ເພິ່ນຊື່ໆ ບໍ່ໄດ້ຄ້າບໍ່ໄດ້ຂາຍເລີຍ.
ເພິ່ນສັ່ງເພິ່ນຢາກເດ້.
ເພິ່ນວ່າຢາກແລ້ວຂຸດໃຫ້ເພິ່ນ.
ເພິ່ນຢາກໃຫ້
ແລ້ວເພິ່ນເອົາເຂົ້າໃຫ້ກິນ.
ເພິ່ນຢາກໃຫ້ກໍໃຫ້ວ່ານະ ບໍ່ໄດ້ກໍເນາະ ອີງຕາມເພິ່ນນະ ວ່າແລ້ວກໍ
ແມ່ນ
ບໍ່ໄດ້ວ່າບໍ່ຂາຍວ່າຊັ້ນຊະ.
ໂດຍ.
ເອົາບໍ່ແສນສັ່ງກໍລາວກໍຊິໄປຂຸດມາໃຫ້ບໍ່ເນາະ.
ບໍ່ແສນສັ່ງຂຸດໃຫ້ບໍ່? ຮະ ໄດ້ຢູ່ບໍ່ຄັນບໍ່ແສນສັ່ງນີ້?
ມັນສັ່ງນີ້ກໍເລີຍຮອດ 100 ໂຕ.
ບໍ່ຮອດ 100 ກໍໄດ້ 50 ໂຕເພິ່ນກໍເອົາ.
ເຈົ້າຂາຍເທົ່າໃດວ່າຊິ?
100 ໂຕເຈົ້າຊິຂາຍໄດ້ ເອົາ 100 ໂຕເອົາ.
100 ໂຕນີ້ຕໍ່ 40,000 ກີບ.
100 ໂຕ 40,000.
ແມ່ນ.
ຄັນ 40,000 ຕໍ່ຈັກໂຕ?
100 ໂຕຕໍ່ 40,000.
100 ໂຕກິໂລ.
100 ໂຕຈິໂລຕໍ່ 40,000 ເງິນ.
ແມ່ນ.
ເຄີຍຂາຍໄດ້ນີ້ເນາະ.
ຄັນວ່າບໍ່ຮອດ 100 ນີ້ແມ່ນບໍ່ໄດ້ຂາຍແມ່ນບໍ່?
ກໍບໍ່ຂາຍ.
ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ຂາຍ? ໄລ່ເງິນບໍ່ເປັນບໍ່?
ເອົາຕາມ
ເອົາຕາມເພິ່ນສັ່ງບໍ່?
ຕາມເປົ້າມະນຸດນະ ວ່າແລ້ວກັນເນາະ. 100 ໂຕຕໍ່ 40,000. ເວົ້າຫຍອກຊື່ດອກ ບໍ່ແຊນບໍ່ຂຸດມາກໍໄດ້ດອກເນາະ.
ບໍ່ແຊນເຮົາກິນຈິໂລບໍ່ໄດ້.
ຂ້ອຍຢາກເຮັດຂ້ອຍຫາ ຄັນລາວໄດ້ເຮັດນີ້ຂ້ອຍ
ເຮັດລະໂງກເດ້ດຽວນີ້ເນາະ ບໍ່ສິງເນາະ.
ມັນເຮັດ
ໃຫ້ຂາຍຜູ້ໃໝ່ກໍຂາຍມາຜູ້ໃໝ່ຊະເນາະ.
ຄັນເຮັດນີ້ຂ້ອຍຢາກຂ້ອຍນະ ເວົ້າຕົງໆເລີຍ. ເຮັດລະໂງກ
ຄັກຢູ່ໄດ໋.
ໂອ້ ຍາມນີ້ມັນກໍຍາກແລ້ວ.
ນ້ຳສຽມເຈົ້າມາໃຊ້ບໍ່ສິງ ຄືຂົມໄປລຸຍຄັກແທ້ນີ້.
ເຫັນເຂົາເຈົ້າຂັບລົດຜ່ານເນາະ ວ່ານີ້ເຕັມຢູ່.
ສຽມແລ້ວກໍຄັກເລີຍເນາະ ເອົາໄມ້ໃຊ້ນີ້ບໍ່ຊິ ສຽມໄມ້ໃຊ້ນີ້
ເອົາມາແຕ່ໂຮງງານໃຫຍ່
ເອົາເລີຍ
ມີແຕ່ເອົາໂຮງງານເບິດ
ແມ່ນໄປຢືມເພິ່ນເດ້.
ດ້າມສຽມນີ້ບໍ່ແມ່ນເອົາມາແຕ່ໂຮງງານຈັກອັນນີ້.
ແມ່ນແຫຼະ.
ແມ່ນບໍ່ ບໍ່ສິງ?
ເກັບເອົາມາບໍ່ຈັກ ເກັບເອົາບໍ່?
ນ້ຳນີ້ນະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ໄມ້ບໍ່ໄດ້.
ວານນີ້ຄືວ່າເຮັດໄມ້ຂີ້ລະລາຍນີ້ ເຮັດດ້າມສຽມວານນີ້ ຖິ້ມແລ້ວບໍ່ຕອນນັ້ນ?
ຖິ້ມເລີຍ.
<laughs> ຖິ້ມແລ້ວເນາະ. ໂອ້
ດອກທາງບໍ່ສິງເນາະ ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັດທີນີ້ມີແຕ່ວ່າເຂົາບໍ່ແສນເນາະ ບໍ່ແສນ ບໍ່ແອນ ແມ່ນໄປເອົາທັງຄູບາເພິ່ນເນາະ ແລ້ວຂ້ອຍກັບບໍ່ສາລີນະຊິຂີ່ແມງກະໄຊ ບ່າວແອນເຂົ້າໄປເຮືອນບໍ່ສິງເນາະ.
ໄປພຸ້ນ.
ດີດມືຊັ້ນຂ້ອຍກໍຍອມແລ້ວ ຂ້ອຍກໍເນາະ ໄອ້ຊັ້ນກໍຊິຂໍຈ້ຳໂປ້ກ່ອນເດີ.
ຍ່າງໄປຈ້ະ.
ຍ່າງໄປເລີຍແມ່.
ຍ່າງເມືອກໍໄດ້ດອກ.
ຈະໄປນີ້ກໍໄດ້ເລີຍບໍ່ແອນ
ເນາະ ຍ່າງກໍຍ່າງແຫຼະ ຊະເນາະ ບໍ່ສາລີເນາະ.
ເລືອກເອົາຕິ ລະຫວ່າງເລືອກ ລະຫວ່າງປະໄວ້ນີ້ກັບໃຫ້ທາງກັນວ່າ ບ່າວຫວຽດກັບບ່າວສາລີຂີ່ເມືອນີ້ ເລືອກເອົາ ເຈົ້າ
ແລ້ວແຕ່ເຈົ້າ
ແຕ່ເຈົ້າໄດ້ຂີ່ລົດໄປນຳຂ້ອຍ.
ກັບມາມັນຊິບໍ່ເຫັນແຕ່ຮອຍມັນບໍ່?
ແລ້ວແຕ່ເຈົ້າຊິຄິດໄດ້ບັດນີ້.
ຫຼືວ່າເຈົ້າຊິຂີ່ໄປຕາມຫຼັງກໍແລ້ວແຕ່.
ຢ້ານວ່າມາແລ້ວມີແຕ່ຮອຍໄປ
ບໍ່ ກໍບໍ່ເຫັນອີກ ຮອຍກໍມັນບໍ່ໄດ້ເປັນດິນຂີ້ຕົມ.
ບໍ່ເຫຼືອຫຍັງເລີຍຂ້ອຍວ່າເນາະ.
ເຂົາຊິດ່າຂ້ອຍພ້ອມໃດ ໂອ້ຍ ຈະແມ່ນມຶງໂງ່ມາຈອດລົດໃຫ້ກູ. <laughs> ແຕ່ເຮົາກໍຫວັງດີ ຢາກໃຫ້ເຂົາຢືມໄປໃຊ້.
ບໍ່
ຄັນວ່າເຂົາຊິຄິດຫັ້ນກະບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ບໍ່ສິງເຄີຍຂີ່ບໍ່ ລົດຈັກບໍ່ສິງ?
ໂອ້ ມື້ນະພາລະຊອດໄປແລ້ວ.
ບໍ່ ກອດແອວຕິດອັນຕອນ
ອັນຕອນນີ້ເນາະ ບໍ່ສິງ ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນລະ.
ຄັກຢູ່ບໍ່ ຄັກຢູ່ບໍ່? ໃຄກໍຍ່າງຢູ່ບໍ່?
ຢູ່ແບບນີ້ຂອງລາວແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ຕາມພາສາລາວຫັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນ.
ຫຍັງກໍໄປ ບໍ່ຢ້ານບໍ່ ບໍ່ສິງ ໄປຫັ້ນໄປນີ້ບໍ່ຢ້ານບໍ່?
ເອົາບໍ່
ໜ້າຂຶ້ນມາອີກລົດເນາະ ໄປລົດເນາະ ໜັກໂພດ.
ໄວ້ຊິຊົ່ວເບິດໄດ໋ເນາະ ບໍ່ສາລີເນາະ. ຂ້ອຍກັບບໍ່ສາລີພາກັນໄປນັ່ງແຄະກອບແກັບກອບແກັບເບິດຢູ່ ຂ້ອຍເຮັດ. ຫາຂຸດຈິລໍ ອາຊີບບໍ່ສິງ.
ໜໍ່ໄມ້ເດ້ ໜໍ່ໄມ້ກໍໄດ້ຄືກັນ.
ໜໍ່ໄມ້ໄດ້ບໍ່ມີບໍ່ແຖວນີ້? ໜໍ່ໄມ້ໄລ່ ໜໍ່ໄມ້ນັ້ນນະ ມີບໍ່?
ມີແຕ່ວ່າ
ໄກ
ເພື່ອຍ່າງເດ້.
ມີຢູ່ເນາະ ແຕ່ວ່າມັນຫັບໄກ.
เอามีแต่ตั้งใจแล้วบัดนี้เนาะเพิ่นมาเฮ็ดพิธีหยังให้แล้วก็ เฮาก็ ให้จิตใจสงบ
พรแล้วเนาะ
เฮาก็บ่ต้อง
มันล่มทับโทรศัพท์
เฮาก็ปรับเปลี่ยนไปนำหั้นแหละเห็นว่าเนาะ <laughs> อะไรที่ว่านั่นก็เฮือนซ่านก็ไปอยู่ไปนอนแล้วบัดเนาะ
คันเจ้าบ่นอนแล้วข่อยสิมานอนแทนได้บ่สิงเอ้ย
นอนเฮือนนอนซ่านบ่ได้มันเป็นได้เกาะคือเห็นเมื่อกี้เราถามว่านอนบ่ได้ เป็นได้นอนอยู่เฮือนน่ะ
ออกฮ้อนบ่
มันออกฮ้อนออกร้นเลย
เออ
ม่วนช่วงนั้นอากาศมันร้อนบ่
เมื่ออากาศมันฮ้อนบ่บ่สิง
เป็นน้ำข่อยเอาผักกังออกไปจักกัน
เหลื่อมตาบ่
มันเหลื่อมตาดิ
<laughs> เป็นน้ำข่อยเอาผักกังออกไปจักจะร้อนบ่
สาเหตุที่บ่นอนเฮือนนี่แม่นมันออกฮ้อนออกร้น สั่นๆเลย
มื้อนี้แหละ
มื้อนี้แหละมันสิเย็นนะ
เย็นมื้อนี้
บ่ เด้อ ข่อยสิตามใจเจ้าซะ เป็นจังไดเนาะเอาที่ทางบ่สิ่งเพิ่นสบายใจเนาะ
โดย
ถ้าว่าได้เฮ็ดวิธีหยังแล้วซี่นะอยู่โรงเรียนชาติน่ะ ถ้าว่าเจ้าอยากขังเจ้าก็ขัง
พยายามนะ
เจ้า
กลับมามุงไว้คือเก่าโลด
คะแนนว่าเจ้าอยู่เจ้านอนน่ะนะ
คะแนนให้เจ้าอยู่เฮือน
โลดมันเป็นหยังดอกข่อยบ่ได้เว้าได้ให้หยังเจ้าดอกมีแต่ว่าเจ้าอยากเฮ็ดอะไรก็เฮ็ด คะแนนว่าขังเฉพาะ ที่ว่าเจ้าอยากขังนั่นแหละ แต่ว่าเครื่องเพื่อนซ่านก็คะแนนว่าให้อยู่ให้นอนเนาะ <laughs> บ่ใช่ว่าให้ บ่ให้นอนเนาะก็นอนเจ้าเฮ็ดอิหยังแล้วก็เจ้าก็ขังก็ขังสิเป็นหยังเนาะ
ไปไว้ซี่เดี๋ยวคือคนมุ้ยเฮือนครับ เฮือนนี่บักงาม
เพิ่นว่าเฮาอยากให้เราอยู่แปลนกับเฮาก็บ่ได้อยู่นำเนาะ แม่นอยู่เนาะเฮาออกได้บ่เฮาก็บ่ได้อยู่หันนำเราเด้
แม่น
มีแต่ว่า
มีแต่ว่า
แล้วแต่
แล้วแต่เราบัดนี้
เราแหละบัดนี้ คะแนนเราอยู่เด้
ตามใจผู้อยู่นะว่าแล้วก็ได้
ธรรมดาเด้บ่เนาะเราอยากขังก็ขังบัดนี้นะ เฮาก็บ่ได้ว่าสิ ไป งัดไปมากอย่างดอกบัดนี้
อิสระลาวเนาะ
ตอนนั้นเฮาก็ ตอนนั้นเฮาก็เฮาเป็นผู้เก็บเมียนเด้อย่าให้มัน
แม่นอย่าให้มันแปลน
ซื่อ คือว่าไปอยู่ไปนอนเฮ็ดวิธีอย่างเรียบร้อยแล้ว เจ้ากลับไปนอนอยู่เฮือนชานก็เจ้าอย่าขังก็ขังรถบัดนี้
แม่น
เป็นหยังดอก อย่าว่าเจ้ามักอยู่แบบนั้นเนาะ
เนอะ
<laughs> เอาว่าบ่ให้ขังก็รู้ลูกแท้ว่ะ
แม่นบ่เนาะดี
เราอยากอยู่กับฉันเนาะก็อย่าแล้วแหละแล้วเราอยู่ได้จ้ะ ขังก็สิเป็นหยัง ขังเท่าผักตังขาดพุ่นแหละ
ถ้าเกิดว่าขังแล้วผ่าตังขาดจะได้บ่สิงบัดนี้ไปหาซื้อมาขังอีกบ่
ไม่ขาดอะไรกันแล้วก็จิ
ยาบัด
ยาได้บัดนี้เฮ็ดจังได๋ซะเนาะ
พับไว้ก็บ่ได้ใช้ดอกบ่สิงเนาะเอามาพึ่งให้มันได้ใช้งานแล้วเนาะ
โอ้ยเนาะ เว้าเองไปเองละบัดนี้พี่น้องเอ้ย
พากันเว้ากันเองเนาะไปนำกันรอด
เว้าเองเอาเองละบัดนี้
สิงยังบ่ได้ไปจักคำ พ่อนำนี่บ่สิง
เนาะ
ຊຸມຂ້ອຍຊິໄປນິມົນຄູບານີ້ ເຈົ້າຊິໄປນຳບໍ່ ຫຼືວ່າຊິເມືອ
ເຈົ້າຊິໄປນຳເຂົາບໍ່ແສນບໍ່ ຫຼືວ່າຊິເມືອຖ້າເຮືອນ?
ໄປໄດ້
ເມືອຖ້າຢູ່ເຮືອນ
ເມືອຖ້າເຮືອນກັບຊຸມຂ້ອຍເນາະ.
ເມືອອາບນ້ຳເດີ.
ອາບນ້ຳ
ໃສ່ສົ້ງຫຼໍ່ໆໄດ໋ມື້ນີ້ນະ.
ແຕ່ງໂຕຫຼໍ່ໆ
ແຕ່ງໂຕ ໃຫ້ບ່າວສາລີອາບນ້ຳໃຫ້ເດີ.
ຜູກຂີ້ໄຄໃຫ້ເນາະ
ຜູກຂີ້ໄຄໃຫ້ ໃຫ້ບ່າວຫວຽດນີ້ຖູຕີນໃຫ້.
ໄດ້ເບິດ ໄດ້ເບິດຂ້ອຍນະເນາະ.
ໃກ້ຮອດໂມງຮອດເວລາແລ້ວໄດ໋ເນາະ ເລີ່ມຊິບ່າຍໂມງແລ້ວໄດ໋ນີ້.
ໃກ້ແລ້ວນີ້.
ເພື່ອມາໃຫ້ທາງສິລະວັດເພິ່ນເຮັດກະທົງໃຫ້ ມາຈັດແຕ່ງໃຫ້ນີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າທາງບ່າວແອນກໍໄດ້ນິມົນທາງຄູບາເພິ່ນໄວ້ ແລ້ວກໍໄດ້ບອກທາງສິລະວັດເພິ່ນມາອັນນັ້ນໃຫ້ ມາຈັດແຕ່ງໃຫ້ແຫຼະ. ເພາະວ່າໂດຍສະເພາະພວກເຮົານີ້ກໍເຮັດບໍ່ເປັນໄດ໋ ຈັກມີຫຍັງແດ່ຫຍັງແດ່. ອັນນັ້ນສິລະວັດເພິ່ນໜ້າຈະຮູ້ຈັກທຸກຢ່າງເນາະ.
ແມ່ນ. ໄປຊະ ທາງເຮົາກໍຊິຕຽມຕົວໄປເນາະ.
ຊັ້ນກໍຕຽມຕົວໄປເດີ ເດີ.
ເດີ ບໍ່ສິງເດີ ຢູ່ກັບເພິ່ນຖ້າເດີ.
ເມືອອາບນ້ຳຖ້າ.
ອາບນ້ຳໄປເນາະ ເດີ. ຄາວດຽວໄດ້ ໄປຄາວດຽວໄດ້ນີ້ນະ.
ຜູກອັນໝາກຄໍແລນຄັກໆ ເໝືອນມີກິນ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຊິໃຫ້ທັງບ່າວ
ພ້ອມບໍ່?
ບ່າວສາລີ ຂັບລົດເມືອຖ້າຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ.
ໄອ້ໝວກກັນນັອກເຈົ້ານີ້ ຂ້ອຍບໍ່ເອົາເດ້.
ຈະບໍ່ເອົາບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່
ບໍ່ເອົາເດັດຂາດເລີຍ.
ຖິ້ມລົງນ້ຳ
ມັນມີກິ່ນຫັ້ນນະ. ມັນມີກິ່ນຕຸໆ. ໂອ້ ໂອເຄ ຍັງລັອກຢູ່ເນາະ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນນີ້ກໍຊິໄປນິມົນ
ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ບັດທີນີ້ກໍຊິໄດ້ເຂົ້າໄປຖ້າທາງບ່າວແສນເນາະ ຢູ່ເຮືອນບ່າວສິງ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ບັດທີນີ້ບ່າວຫວຽດເອງຂໍຕົວລ່ຳລາກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ ຜິດພາດປະການໃດກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພເນາະ. ລ່ຳລາກ່ອນພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.